สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีตุลในเดือนมิถุนายน 2565 ครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะอยู่ท้าย ตรงนี้ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ส่วนผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับสามารถดูได้จากชาร์ตด้านล่างตรงนี้ผมทำให้แล้วเนาะ จุดกำเนิดของเราสีแดงตรงนี้นะครับตนุนั่นเอง ทีนี้ในเดือน มิถุนายน 2565 เป็น เดือนที่ 6 ของปีใช่ไหมครับเพอแป๊บๆก็กลางปีแล้วเนาะ ทีนี้ในเดือนมิถุนายนเนี่ยยังเป็นเดือนที่ 2 ของช่วงกลางปี 65 อีกด้วยซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวงนะครับ ค่อนข้าง กลางๆไปในทางมากเพราะเนื่องจากดาวพุธนั้นย้ายราศี2รอบนะครับ เรามาดูในยะสำคัญคือดาวพุธย้ายราศี2รอบนี้ก่อนเลยเพราะเนื่องจากว่า ครั้งแรกเนี่ยดาวพุธเดินปกตินะครับถือว่าเป็นพุธสุภเคราะห์หมายถึงความคิดการวางแผน มีความเฉลียวฉลาดมีการเอาตัวรอดที่ดีแต่พอรอบ2เนี่ย26มิถุนายนเนี่ย ได้ตำแหน่งเกษตรจริงแต่ว่าเสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วทำให้ผลผิดปกติพอเนื่องจากโคจรไม่ปกติก็คือเร็วนั่นแหละเลยทำให้ ปัญหามันเกิดขึ้นดาวพุธเนี่ยเป็นดาวสติ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเร็วมีสติครับแต่ไม่รอบคอบมักทำให้ผลนั้นตกหล่นเสียหายได้คือพูดง่ายว่ามันจะเกิดเรื่องเกิดปัญหาให้ต้องกลับไปแก้อย่างเงี้ยครับ นั่นแหละคือการไม่รอบคอบนั่นเองเนาะก็ระมัดระวังมีสติทุกครั้งที่จะลงมือทำอะไรในช่วง 26 มิถุนายน ไปแต่ส่วนมากจะไปอยู่ในคำพยากรณ์ท้ายเดือนจนไปถึงต้นเดือนหน้าเนาะทีนี้ เพราะเนื่องจากดาวพุธเขาถอยหลังแหละเขาเลยทำให้ ในเดือน พฤษภา ที่กำลังอัดคลิปเนี่ยดาวพุธกำลังถอยนะครับเลยทำให้เขาเดินไว ทีนี้ เรามาดูนะครับดาวประจำตัวอย่าเพิ่งพูดถึงนะเพราะจะมีการโคจรย้ายราศีด้วยในเดือนนี้เอาเป็นว่าไล่ตามนี้จะได้ง่ายสะดวกก็จะเริ่มต้นที่ดาวพุธก่อนเลยนะครับดวงแรกรอบแรกด้วยวันที่7มิถุนายน65จากราศีเมษที่ เข้าสู่ราศีพฤษภนะครับอยู่ในเรือนมรณะดาวพุธเนี่ย มาจาก2เจ้าเรือนคือ สุภะและวินาศ จักรวาลนี้สอนคนราศีตุลว่าดาวพุธเนี่ย มาจากเรือนความสุขและการพังทลายหมายความว่าอะไร ความสุขกับการที่มันสูญเสียครับเข้าใจไหมมันเป็นการขัดแย้งกันนะ หลายอย่าง มีหลายราศีหลายอย่างครับ ที่จะแบบมีดีมีเสียแต่เป็นดาวดวงเดียวกันจึงให้ผลที่เขาเรียกว่าอะไร จะทายดี 100% ไม่ได้บอกเลยว่าไม่มีดี 100% ดาวพุธของในดวงชะตาของคุณจะไม่ดี 100% อยู่ที่ว่ามันจะดีมากกว่าหรือดีน้อยกว่าเท่านั้นนะครับดังนั้นอย่าไม่ต้องถามว่าตกลงดีหรือไม่ดีเพราะคำพยากรณ์อยู่ที่คุณคุณเป็นคนเลือกเป็นคนคิดเป็นคนตัดสินใจและเป็นคนลงมือทำไม่ใช่ดวงดาวเพราะดาวมันบอกว่า มันไปแข่งในเรือนสุภะมันก็ดีอยู่อันนี้ให้น้ำหนักไปทางดีกว่านิดหนึ่งนะครับทีนี้ดาว ขอโทษครับอยู่ในเรือนมรณะใช่ไหมครับเลยทำให้ ก็ต้องระวังใช่ไหมเพราะสุภะมรณะ สุภะมรณะมีความหมายว่า 1 การใช้ คือการเดินทางไกลไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอันนี้คือข้อดีนะ เพราะอะไรมันจะเลี่ยงปัญหาแต่ถ้าข้อเสียคืออะไรสุภามรณะคือผู้ใหญ่สุภาแปลว่าผู้ใหญ่ครับ มรณะคือโรคภัยไข้เจ็บหรือสูญเสียเพราะมาจากเรือนวินาศแปลว่าสูญเสียสูญสิ้น สูญเสียผู้ใหญ่ไปตลอดกาลก็ได้ด้วยคือต้องเข้าใจว่า ผู้ใหญ่ในบ้านที่มีการป่วย จะวินาศก็คือสูญเสียไปตลอดกาลแต่ถ้าเผื่อปกติดีอาจจะเจ็บป่วยได้แต่ไม่เป็นไร ดาวพฤหัสบดีในเรือนอริ เขาเรียกว่าดาวการแพทย์เนี่ยแข็งแรงเป็นเกษตรในเรือนอริแก้ไขได้ทุกอย่างแต่จงจำไว้ว่าต้องอยู่ในความ เขาเรียกว่าไม่ประมาทในลักษณะของการที่แบบต้องดูแลรักษาให้ได้ คือเขาเรียกว่าถ้าป่วยต้องดูแลรักษาไม่ใช่ปล่อยปละละเลยว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเนี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือต้องไปหาแพทย์ให้ทันด้วยนะครับถึงจะ ต้องเข้าใจว่าต่อให้ดาวการแพทย์แข็งยังไงแต่คุณไม่ไปหาหมอแล้วมันจะรักษาหายได้ยังไงถูกไหม ในเมื่อมันไม่ถูกตุไม่ถูกจุด มันไม่ใช่ว่าโรคนี้จะหายไปได้เองโดยแบบมันกลัวการแพทย์นะนี่มันไม่ใช่ มันหมายความว่าเราไปหาแพทย์ได้ทันอยู่ในความดูแลของแพทย์อันเนี้ยรอดเข้าใจไหมครับผู้ใหญ่ก็จะต้องอยู่กับเราต่อไปแต่แค่ป่วยเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยมี2ทางนะครับ1คือ ผู้ใหญ่เนี่ยเจ็บป่วยเฉยๆ2คือแต่รักษาหายได้เนาะแต่อีกอันนึงคือสูญเสียไปตลอดกาลก็คือเสียชีวิตนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือหมายความว่า อาจจะถึงวาระของเขาแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็ต้องคือมองให้เป็นสัจธรรมธรรมดา เพราะทุกคนเกิดมาต้องตายเป็นเรื่องปกติเนาะก็ถึงเวลาของเขาแหละ ทีนี้ มันจะปรากฏในดวงเราได้นะครับคือบางทีอ่ะมันไปปรากฏในดวงลูกดวงหลานดวงอะไรก็ได้หมดมันอยู่ที่ว่าเราจับดาวดวงไหนมาพูด อย่างเช่นพันธุเนี่ยก็หมายถึงญาติอะไรแบบนี้ครับแต่ถ้าสุภะเนี่ยแปลว่าผู้ใหญ่ในบ้าน เพราะสุภะมันยังหมายถึงการใช้ชีวิตประจำวันด้วยครับหมายถึงผู้ใหญ่ที่ต้องเจอทุกวันน่ะ ก็หมายถึงไงพ่อแม่แต่ถ้ามี ปู่ย่าตายายอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยก็ต้องอาจจะรวมด้วยครับ ทีนี้ ดาวพุธจบเนาะต่อไป อย่างทุกอย่างแก้ได้ เพราะดาวพุธ อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยแก้ไขได้นะครับไม่ใช่แก้ไม่ได้แต่คุณต้องมีสติก่อน แต่มันจะเสียด้วยหมายความว่าใครไม่มีสติก็จะหลงจะลืมไปเลยครับแต่ใครที่มีสติคือฟังแล้วอะฟังแล้วใส่ใจไม่ใช่ฟังแล้ว เข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะ ใครเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเนี่ยพังครับเพราะลืมไม่มีสติแต่ถ้าเผื่อใครเข้าใจแล้วเก็บไปใส่ใจ ไปโน้ตไว้อย่างเงี้ยครับก็จะกลายเป็นว่าคนคนนั้นก็จะสามารถแก้ไขได้เพราะดาวพุธในเรือนมรณะแปลว่าแก้ไขได้ด้วยปากหมายถึง ขอร้อง พูดจาอารุ่มอร่วยหมายถึงแบบ ถ้อยทีถ้อยอาศัย คือแบบขอร้องอ้อนวอนว่าแบบ ไม่อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้อย่างนี้ได้ไหมแบบมีการคือสุข พุธเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรปากหวานถ้าเผื่อเราปากหวานเนี่ยมันก็สามารถแก้ไขได้คือเขาเรียกว่าเสียเพราะปากแต่ก็ได้เพราะปากเหมือนกันก็ระวังนะพุธตกมรณะคือปากเสียปากปีจอนั่นแหละแต่อีกอย่างหนึ่งคือแก้ไขได้ด้วยปากดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเสียไปแล้วให้เราเนี่ยพลิกสถานการณ์ให้ได้แล้วพูดเอาตัวเองให้รอดมันจะทำได้นี่แหละคืออำนาจของดาวพุธคือการเอาตัวรอดอยู่ภพเสียก็ไม่ใช่ว่าจะเสียแต่ว่าเราต้องมีสติก่อนครับ ทีนี้เพราะเป็นดาวสติอยู่แล้วเนาะดาวเกตย้ายราศีดวงที่2วันที่13มิถุนายน65ในราศีกุมอยู่ในเรือนปุตตะอันนี้ก็จะวุ่นวายดาวเกตอยู่ที่ไหนวุ่นวายที่นั่นแต่ก็มีข้อดีอยู่นะครับแล้วแต่ว่า เราจะปรับเปลี่ยนมันยังไง ดาวเกตในเรือนปุตตะเนี่ยมันหมายถึง คือดาวเกตมันคือสิ่ง ลี้ลับสิ่ง เขาเรียกอะไร จิตวิญญาณ อยู่ในเรือนปุตตะหมายความว่า แต่มันก็จะวุ่นวายเรื่องของบุตรหลานบุตรบริวารด้วยนะครับ ก็หมายความว่าบริวารเข้าเข้าออกออก อยู่ไม่ทนไม่นาน วาวุ่นใจทำให้แบบ คือ ลูกไม่ได้ดั่งใจอ่ะนั่นแหละ2 เดือนหลังจาก13มิถุนายนเนาะอันนี้คือข้อเสียคือการจุกจิกรำคาญใจเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารทำเรื่องให้ปวดหัวนะครับ วาวุ่นใจดาวเกตจะวาวุ่นใจเพราะว่าดาวเกตเนี่ยสัมพันธ์กับดาวจันทร์ เพราะเนื่องจากว่าดาวเกตเนี่ยเป็นคราสของจันทคราสและก็สุริยคราสดังนั้นเนี่ยจะสัมพันธ์กับดาวจันทร์เพราะว่าอันนี้คือเกร็ดเคล็ดเลยนะเพราะว่าเนื่องจากว่า สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติซึ่งผมไม่ใช่ลูกศิษย์แต่ผมเคยดูทีวีเมื่อ5ปีที่แล้วตอนที่ผมเข้ามาในศาสตร์เนี่ยผมก็ไปดูทางทีวีไปเรื่อยๆเพราะแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มี channel ของ ดูดวงเยอะนะครับสมัยก่อนมีแต่ชั้นครูแล้วก็ไม่มีใครมาทำนายให้แบบนี้นะครับไม่มีใครมาพูดให้ฟังแบบนี้นะ มีแต่ทำนายไปเลย ดีร้ายจบนะครับแล้วมันก็เป็นเฉพาะแบบโดยรวมด้วย ไม่มีส่วนตัวส่วนตัวเนี่ยต้องโหแพงครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจารย์ลักษณ์อาจารย์ช้างอย่างเงี้ยทุกคนก็รู้เนาะว่า เขาออกทีวีเขาก็อาจจะมีค่าดูที่แพงดังนั้นเราก็รับไม่ไหว ก็เลยไม่ดูนะครับก็เลยเรียนเองนะครับประมาณนี้ทีนี้ดาวเกตในปุตตะเนี่ยมันก็มีดีตรงที่ว่า ว่าไปผมก็มีดาวเกตในปุตตะนะครับก็หมายความว่าเนี่ยวิชาโหราศาสตร์ดาวเกตเนี่ยคือสิ่งลี้ลับสิ่งเก่าแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในปุตตะเนาะก็หมายถึงว่า คนนั้นจะได้การสืบทอดศาสตร์โบราณถ้าใครอยู่ในปุตตะ เพราะปุตตะแปลว่าเด็กแต่เกตเนี่ยแปลว่าเก่าเก่าที่สืบทอดต่อเด็ก มันเป็นแบบนี้เข้าใจหรือยังนั่นแหละใครที่มีดาวเกตในปุตตะเนี่ยเรียนโหราศาสตร์ได้ ใครมีคนมาปรึกษาส่วนตัวถามว่าอาจารย์ดวงผมเรียนโหราศาสตร์ได้ไหมเรียนหนูเรียนโหราศาสตร์ได้ไหมเนี่ยใครมีดาวเกตในเรือนปุตตะเนี่ยได้นะครับ ทีนี้ ดาวเกตอยู่ในเรือนปุตตะจะได้ลูกแฝดเพราะดาวเกตมันแปลกๆคือปุตตะแปลว่าเด็กใช่ไหมครับแปลว่าลูก แปลว่าลูกเราเนี่ยทีนี้แต่มันไม่ใช่คนนะมันต้องไปดูพันธุกรรมถ้าใครมีพันธุกรรมเนี่ยจะได้ลูกแฝดแต่ใครที่ไม่มีพันธุกรรมก็อาจจะได้เพราะดาวเกตเนี่ยเป็นดาวปาฏิหาริย์ จะได้แบบปาฏิหาริย์แต่ถ้าคาดหวังไม่ได้นะ ดังนั้นไม่ต้องคาดหวังหรอกถ้าจะได้เดี๋ยวติดเอง หลายคนชอบลูกแฝดแต่บอกเลยว่า ดูสายฟ้ากับพายุสิครับนั่นแหละจับปูใส่กระด้งใช่ไหมประมาณเนี้ยอลินอลันอย่างเงี้ยครับของโอปอเนาะกับแม่ชมเนี่ยนะครับก็ดูเอาก็จะเป็นแนวๆนั้นแหละก็คือจะวุ่นวายจุกจิกรำคาญใจหน่อยคือมีคนเดียวยังพอว่าแล้วนะคือแบบไอ้สองคนยิ่งปวดหัวไปใหญ่เพราะมันพร้อมกันน่ารักก็น่ารักแหละอันนี้ ก็คือมันมีดีมีเสียอยู่ที่ว่าเรารับได้หรือเปล่าใครมีสตุ้งสตังเนี่ยโอเคมีไม่เป็นไรหรอกอย่างโอปออย่าง แม่ชมเนี่ยเขารวยอยู่แล้วครับเขามีได้แต่คนอย่างเราอะหาเช้ากินค่ำเนี่ยบอกเลยว่าอย่ามีเลยลูกแฝดเนี่ยเพราะว่ามีแล้วลำบากเพราะมันยากคูณสองเวลาเข้าเรียนเนี่ยโอ้โหคุณคิดดูว่า ค่าใช้จ่ายมหาศาลแค่ไหนครับ ทีนี้ ดาวอาทิตย์คือคูณ2ไปเลยอ่ะเข้าใจปะดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่15มิถุนายน65 ลืมบอกไปเนี่ย ดาวเกตในเรือนปุตตะเนี่ยถ้า ผมเนี่ยมีเกณฑ์ในลูกแฝดนะแต่ผมไม่มีลูกดังนั้นเนี่ยพอได้น้องหมามาได้คู่ได้เป็นคู่บอกเอาตัวเดียวพออยู่ดีให้มาเป็นคู่เลยนะครับคือแบบเหมือนยัดเยียดให้อ่ะจะได้อะไรก็จะได้เป็นคู่เสมอที่เป็นสัตว์เลี้ยงเพราะปุตตะแปลว่าสัตว์เลี้ยงด้วย คือแบบไปอะอะไรแบบเนี้ย ทีนี้ ดาวอาทิตย์ในราศีเมถุนเนาะ15เนี่ย เป็นราชาโชค1เดือนนะครับตั้งแต่วันที่15มิถุนายนกลางเดือนถึงกลางเดือนหน้านะ อยู่ในเรือนสุภะดีมากมาจากเรือนลาภอีกต่างหากปังเวอร์ ลาภสุภะโชคลาภได้มาอย่างง่ายๆมีความสุขครับความสุขได้มาอย่างง่ายๆความสำเร็จได้มาอย่างง่ายๆไม่ต้องลงทุนลงแรงมากได้จากความนิยม ประมาณว่าอะไรศักยภาพ มีศักยภาพเข้าไว้เนี่ยดาวพฤหัสบดีในเรือนอาริแก้ไขปัญหาเก่งแล้ว ดาวพุธตกมานาถ้ามีสติหน่อยก็เก่งอีก กลายเป็นว่าชื่อเสียงก็ ดีมีการเลื่อนขั้นลาภะสุภะแปลว่าได้เลื่อนขั้นลาภะสุภะแปลว่าไปได้ดีต่างถิ่น ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับหมายความว่าใครจะย้ายไปยังต่างถิ่นเนี่ยจะได้แค่ไหนได้เลื่อนขั้น เลื่อนขั้นแต่ต้องไปต่างถิ่นนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ก็โดดเด่นดีดาวที่เป็นราชาโชคคนนิยมคนต้องการคนซื้อตัวนะครับคนอยากได้เราไปทำงานด้วย นะครับก็ถือว่าโอเคเลยต่อไปดาวศุกร์มีเรือนเดียวนะจบดาวศุกร์เข้าสู่พฤษภเป็นเกษตรวันที่19มิถุนายน65ในเรือนมรณะ ดีหรือเสียทั้งดีทั้งเสีย ดีเพราะได้ตำแหน่งเกษตรเสียเพราะตกมรณะดาวศุกร์เป็นดาวการเงินถึงจะไม่ใช่ดาวการเงินของคุณคือดาวอังคารก็จริงแต่มันต้องชำเลืองดูดาวศุกร์ด้วยเมื่อดาวศุกร์ตกมรณะก็แทงเงินแทงรัก หมายความว่าถ้าสมมติดาวอังคารดีเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยดีแต่ มรณะก็ยังให้ผลหมายความว่า มีแล้วจ่ายนั่นแหละพูดง่าย คือเงินไม่อดนะแต่ก็มีค่าใช้จ่ายนั่นแหละครับ ประมาณนี้ คือดาวศุกร์มันจะบอกว่าถ้ามันตกไม่ดีมันจะมีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าดาวศุกร์ดีมันก็แปลว่าเก็บอยู่นะครับ ศุกร์มรณะคือ ผิดหวัง บอกเลย มี mindset ที่เบื่อ ขี้เบื่อตนุมรณะแปลว่าขี้เบื่อคือคนรหัสกรรมจำไว้นะครับรหัสกรรมของคนราศีตุลลัคนาตุลทั้งชีวิตรหัสกรรมคือตนุมรณะเพราะเป็นดาวดวงเดียวกันจักรวาลนี้สอนคุณว่าดาวศุกร์ เห็นไหมเมื่อกี้ดาวพุธใช่ไหมวินาศกับสุภะเนี่ยเห็นไหม ความสำเร็จกับความพังทลายมาพร้อมกันนี่ก็เช่นเดียวกันถ้าเลือกถูกทางมันจะไปดี เนี่ยเปลี่ยนแปลเปลี่ยนเป็นวินาศเนี่ย หมายถึงทางไกลหมายถึงต่างถิ่นเนี่ยจะดีนี่ก็เหมือนกันตัวเราต้องมี mindset ที่ดีแล้วจะสามารถแก้มรณะได้ตัวเองทำตัวเองทั้งนั้นเนี่ยบอกเลยนะครับในเดือนเนี่ยตั้งแต่วันที่19มิถุนายนคือกลางเดือนไปแล้วเนี่ยถ้าผิดพลาดอะไรมาโทษตัวเองนะเพราะตัวเองเป็นคนเลือกเองทำเองครับไม่ใช่คนอื่นทำ ดังนั้นเนี่ย ตอนแรกจะขี้เบื่อก่อน นะครับตนุมรณะแปลว่าขี้เบื่อ หงุดหงิด ดาวศุกร์เป็นเกษตรเนี่ยมันอยู่ในเรือนคือมันมีความสุขแต่มันอยู่เรือนมรณะความสุขอยู่ในเรือนมรณะมันแปลว่าไม่มีความสุขแปลว่าสุขเข้าเสาแทรกชั่วคราวมันแปลว่าอะไร เหมือนมีดีแต่ก็มีเขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบังอ่ะเหมือนกับแบบ กำลังมีความสุขอยู่ดีๆก็มี ความไม่ดีเข้ามาแทรกนั่นแหละครับมันจะเป็นแนวนั้นก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ดังนั้นอย่าคาดหวังดาวศุกร์ตกมรณะแปลว่าอย่าคาดหวังถึงจะดูสวยเป็นเกษตรก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเราแก้ได้ด้วยตัวเองหมายถึงว่าเราต้องตั้ง mindset เพราะตนุคือความคิด ดังนั้นเนี่ยเมื่อคิดดี มันจะลดความเสี่ยงมันจะลดปัญหาดังนั้นอย่าเสี่ยงด้วยอย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยงหมายถึงอะไร อย่าลงทุนแบบ ด้วยตัวเองแต่มีหุ้นส่วนได้แต่อย่าลงทุนตัวเอง คือใครจะลงทุนน่ะช่วงเนี้ยเลื่อนไปก่อนอย่าเพิ่งลงทุนเพราะว่าตัวเองจะทำให้ตัวเองเจ็บเองนะครับก็1เดือนจาก19มิถุนายนเนาะแต่ใครไปอยู่เบื้องหลังคือเป็นมือทำอ่ะให้คนอื่นออกหน้าจ่ายเงินเราเป็นคนทำแล้วได้เงินเหมือนกับใครลูกน้องอะครับนั่นแหละได้อันเนี้ย ทีนี้ จบเนาะเพราะดาวศุกร์มันเป็นเกษตร ต่อไป หรือได้แบบยาวๆ ตัวเรามีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองอะแล้วก็หรือตัวเราเนี่ย เก็บแบบระยะยาวเงินจะออกดังนั้นเนี่ยเก็บเป็นรูปแบบอื่นที่เก็บยาวได้อย่างเช่นกองทุนทองก็ว่าไปแต่ทองตัวนี้แพงเนาะก็ดูถ้าเกิดมันตกมาก็ซื้อถ้าไม่ตกก็อย่าเพิ่งซื้อเพราะว่าซื้อถูกขายแพงใครไปซื้อตอนแพงเอาไปขายมันก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้ามันลงมาก็ขายไม่ได้ใช่ไหมครับค้างตึงอยู่ข้างบนนี่นั่นแหละนะครับ ยกเว้นจะตัดราคาขายถูก แต่ก็ขาดทุนนะมันก็ไม่โอเคใช่ไหม ทีนี้ดาวอังคารเข้าสู่ราศีเมษเป็นเกษตรวันที่26มิถุนายน65เสิร์ชดาวอังคารเสิร์ชต้องระวังนะครับเดี๋ยวเขาจะถอยหลังแล้วนะ คือเขาเดินหน้าอย่างรวดเร็วบ่อยพอเดินถอยหลังปุ๊บเนี่ย ขี้เกียจเลย ชะลอไปหมดนะครับทุกอย่างชะลอไปหมด ทีนี้ดาวอังคารเนี่ยเป็นเกษตรในเรือนเมษในเรือนปัตตนิ มันหมายความว่าเขาคู่แข็งแรงคู่แข็ง คือเรา เสีย แต่เขาแข็งแรงแปลว่าเราต้องยอมเขาเราต้องวิ่งเข้าหาเขาเราต้องขอความช่วยเหลือจากคนตรงกันข้ามถึงจะดีเพราะเขาเข้มแข็งแต่ มันไม่เสมอไป ปุตตะปัตตนิ ระวัง ใครไม่พร้อมจะมีลูก มีหลานใครไม่มีลูกจะมีหลานนะครับคือหมายถึงว่าระวังท้องได้โดยไม่คาดฝันดาวมฤตยูอยู่อาเพศอยู่เรือนปัตตนิเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย ปัตตนิจะทำให้เรามีลูกโดยไม่รู้ตัวต้องระวังนะบางทีเราเซฟแต่ว่าคู่ คือแบบอาจจะปล่อยปละละเลยเพราะดาวราหูมันกุม คือดาวราหูแปลว่าใจใหญ่ใจกล้าใจนักเลงอ๋อไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ป้องกันสุดท้ายเป็นยังไงล่ะพลาดนะครับต้องระวังนะเพราะดาวอังคารอยู่ในเรือนปัตตนิด้วยแปลว่าการกระทำที่ลุ่มหลงการกระทำที่แบบคืออังคารกับราหูเป็นคู่ธาตุลมเป็นพิษไม่ใช่ลมธรรมดา เป็นลมที่มันไม่ดีนะครับแปลว่าเอาแต่ใจแปลว่า ไม่ พูดง่ายๆว่าไม่ใช้สมองไม่ใช้ความคิดนะครับคือใช้อารมณ์ อยากได้ฉันก็ทำสุขปากหวานอังคารรับเอาคุณเป็นสุขแต่เขาเป็นอังคาร เห็นไหมครับอังคารรับเอาหมายความว่า อะไรที่มันดีเขาชอบเขาทำเขาไม่สนใจดาวราหูลุ่มหลงเห็นไหมครับระวังปุตตะของดีของชอบของที่ตัวเอง ต้องการ ก็ทำหมด ประมาณว่าเราอยากคุมแต่เขา ไม่ได้คือปล่อยปละละเลยไม่ได้ คือไม่ได้ว่า ไม่อยากมีหรอกแต่ว่าบางทีปล่อยปละละเลยอาจจะเกิดเรื่องได้ต้องระวังเพราะมีดาวอาเพศอยู่ แล้วก็ทำอะไรไม่มีหัวต้องระวังการเงินมาตกปัตตานีแปลว่าการเงินเนี่ย เขามีเงิน คู่มีเงิน แต่เราเนี่ยเสียเงินนะครับดังนั้นเนี่ยก็พึ่งเขาได้นะ ต่อไปดาวพุธเป็นเกษตรในเรือนเมถุนวันที่26มิถุนายน65เสิร์ชระวังความคิดไวก็ทำไวอย่างที่บอกไปว่าตกหล่นรายละเอียด ดาวพุธอยู่ในเรือนเมถุนในเรือนสุภะมีข้อดีแต่มีข้อเสียเป็นพินทุบาท ข้อดีคือการวางแผนเพื่อไปสู่ความเจริญหรือมีการเซ็นสัญญาก็คือแต่งงานดาวพุธหมายถึงเอกสารสุภะแปลว่าตำแหน่งในการแต่งงานถ้าเรื่องของความรักนะก็จะมีเกณฑ์กันเนี่ยเซ็นสัญญาอาทิตย์พุธ ทำได้หมด ดี ไม่เป็นไรเพราะมันไม่มีดาวเล็งนะครับทำได้ ในเดือนนี้ปกติทำไม่ได้นะวันไหนวันไหนก็ทำไม่ได้แต่อันเนี้ยดีทำได้นะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่ มีทั้งดีทั้งเสียปนปะปนกันแต่ดีก็เยอะเหมือนกันนะดาวพฤหัสก็เป็นเกษตรแต่เสียดายอยู่ในเรือนอริ ดาวเนี่ยเกษตรคุณดูนะเสาร์เกษตรพฤหัสเกษตรอังคารเกษตรศุกร์เกษตรพุธเกษตร จันทร์ถ้ามาอยู่ตำแหน่งนี้ก็เกษตรแต่ไม่ควร ทำวันที่ดาวจันทร์อยู่ในเรือนกรกฎเพราะอยู่แค่2วันครึ่งถ้าเขาอยู่เนี่ยดีมากเพราะว่าเขาเล็งเกตเฉยแต่ว่าวุ่นใจนิดนึงแต่นอกนั้นเนี่ยเป็นเกษตรเล็งกันไม่ดีครับแต่เกษตรกุมกันมันไม่มีเนาะ เกษตรกุมกันได้คือหมายถึงว่ามันเป็นเจ้าเรือนแต่ว่าหมายความว่า ห้ามเล็งกัน กุมกันได้แต่ห้ามเล็งโอเคประมาณนี้นะครับเพราะเป็นกฎของโหราศาสตร์การเล็งกันเนี่ยคือประจันหน้ากัน นะครับประมาณนี้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันความมั่นคงมาเต็มเนาะเพราะว่าดาวมันสวยมากนะครับเห็นไหมเป็นครึ่งฟ้าแบบนี้เลย เห็นไหมมีตัวเราอยู่ตรงกลางสวยมากนะครับจุดตรงนี้แล้วก็ปุ๊บ โอเคสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ